ด่วนแม่บอพูดถึงว่านางแตงไทยเป็นใคร นางแตงไทยก็คือคนเห็นรถแมคโครย้ายหลุม ซึ่งพูดว่ามีคนมาเขียนจดหมายขู่ตัวเอง แล้วตัวเองก็อ่านดูว่าอย่ายุ่งนะคะ ซึ่งน้าต่ายเคยพูดว่านางแตงไทยเนี่ยไม่ได้เข้าโรงเรียนอ่านหนังสือไม่ได้ แล้วอ่านได้อย่างไรว่ามีคนขู่ตัวเอง ซึ่งตัวเองเนี่ยมีเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ที่ชื่อชะอมว่าเห็นด้วย แต่สุดท้ายชะอมบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตัวเองอ่ะไม่เห็นหรอก แต่แตงไทยบังคับให้พูด บอกว่าให้เห็นนะคะ แล้วคนตั้งหลายคนนะคะ แม้กระทั่งแม่น้องเองนะคะ น้องทุกคนเลยนะคะ แล้วทั้งน้าต่ายด้วยนะคะย่าอาชีด้วยก็บอกว่าไม่ได้เห็นรถแมคโครอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็มีเพียงนะคะ คนนี้นะคะ กับเพื่อนที่ชื่อชะอมว่าเห็นแต่สุดท้ายชะอมก็บอกว่าไม่เห็นแต่เพื่อนบอกให้โกหกเจ้าหน้าที่ตำรวจ นี่แหละ คนนี้คือใครใช่ไหมคะนะ อยากรู้ใช่ไหมคะอ่ะมีคำตอบนะคะ แม่บอพูดแล้วค่ะ ว่าคนคนนี้เป็นใครนะคะ เป็นญาติฝ่ายไหนนะคะ ถึงว่านะคะ มีแต่กลุ่มนี้เขาเป็นญาติพี่น้องกันนะคะ ที่มาเป็นพยานให้ฝ่ายผู้สูญเสีย ซึ่งมาเป็นพยานนะ ฝั่งตรงกันข้ามกับลุงพล มาเป็นพยานเกี่ยวข้องกับด้วยกันกับพ่อบอด้วยนะคะ ก็มีแต่กลุ่มนี้ตลอด ซึ่งกลุ่มนี้นี่แหละค่ะ ที่รู้มาอยู่แล้วว่าที่พยายามนะคะ พูดไทม์ไลน์ลุงพล เพื่อให้เหมือนชี้เป้าให้เป็นลุงพลนั่นเองค่ะ ก็ไปฟังเลยนะคะ อันนี้ออกจากคลิปช่องพ่อบอเลยนะคะ เพราะว่าแม่บอเป็นคนพูดเองว่านะ นางแตงไทยเป็นน้องสาวของแม่บอเองค่ะ ซึ่งเป็นญาติพี่น้องกันนี่เองค่ะ เกี่ยวพ่อบอพูดว่าจะย้ายข้างหรือ จริงๆผมก็อยากจะย้ายข้างแหละ แต่ไม่รู้ย้ายไปข้างไหนเขาคงไม่รับผมหรอก เพราะผมเป็นคนพูดแบบนะทะลึ่ง พูดจนลูกได้ห้ามไว้อ่ะก็ไปฟังพ่อบอพูดกันในคลิปนี้และฟังแม่บอพูดเลยนะคะ ว่านางแตงโมเป็นญาติหรือเป็นน้องสาวนั่นเองค่ะ ไปฟังกันในคลิปนี้เลยจ้ะและพาเที่ยวชมนะคะด้วยค่ะนะคะ วิวสวยๆตามถนนหนทางไปด้วยค่ะ จากประเทศแคนาดาจ้า
ภาษาอังกฤษครับอวยอันสวัสดีครับพ่อแบมครับ สวัสดีครับพ่อแบมสวัสดีครับ สวัสดีที่คอยให้กำลังใจพ่อแบมได้ ว่าพ่อแบมจะย้ายฝั่งจริงไหม <laughs> ย้ายฝั่งมาเป็นของตัวเองครับ เป็นตัวของตัวเองครับ ไม่รู้จะไปฝั่งไหนพ่อแบมนะเขาไม่รักหรอกครับเป็นคนทะลึ่งตึงตังครับ แต่วันนี้ไม่ขอทะลึ่งนะครับเพราะว่า วันนี้ก็คือ คุณแม่คุณสอดก็เสียก็ไม่อยากจะทำทะลึ่งตึงตังเท่าไหร่นะครับเป็นขอเงียบๆสักวันหนึ่ง แล้วก็ วันต่อไปค่อยทะลึ่งตึงตังหน่อยครับ ก็แก้เหงานะ จะมาอยู่แบบเงียบๆมันก็ไม่ค่อย มาพบกับ FC เงียบๆเหงาๆมันก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าวันนี้ของดในการทำทะลึ่งหน่อย ผมอยู่กับครอบครัวเขาเป็นคนทะลึ่งแบบนี้นะครับ เป็นคนหยอกแต่ว่าจะโดนลูกดุหน่อยครับ ว่าเฮ้ยพ่อให้เรียบร้อยหน่อยอะไร พูดอะไรก็อย่าให้มันน่าอายหน่อย อะไรอย่างนี้ครับ ผมไม่ได้สอนลูกครับมีแต่ลูกคอยเตือนผมครับ เป็นคนแบบนี้ครับ <coughs> ก็เข้ามาเยอะแล้วแต่ว่า
วันนี้ เพื่อนๆก็มาเล่นด้วยค่ะกลับไปแล้ว ไอ้ส้มโอแล้วก็ แม่แหลม มาเล่นเป็นกำลังใจแม่แบมเสียงเพราะมากค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ รู้ได้ไงเวลาแม่แบม พูดนะ คนกลัวทั้งบ้าน ระดาเต็มบุญขอบคุณเสื้อมา ค่ะสวัสดีค่ะแม่แบมค่ะสวัสดีค่ะคุณระดานะคะเนาะ คุณประภัยนะคะแม่แบมสวยค่ะขอบคุณค่ะ กินข้าวแรงแล้วบอเอากินแล้วค่ะคุณรสสุคนเนาะ น้องส้มโอค่ะเอาซื้อส้มตำมาเลี้ยงค่ะวันนี้แก ได้ <laughs> โชคค่ะเสี่ยงโชคเล็กน้อยเนาะคุณส้มโอน่ะยายส้มโอปากแกดเนาะ น้องสาวแม่แบมเอง ด่าทุกวันค่ะ กลับไปแล้วค่ะไปส่งได้ไปส่งค่ะ แม่แบมใช้ครีมยี่ห้ออะไรคะนั่นเอง ขอโทษแม่แบมไม่เคยใช้ครีมค่ะแม่แบม ไม่ได้ใช้ครีมอะไรค่ะแม่แบม ไม่รู้ครีมถนอมผิวที่ลูกสาวซื้อมาให้ค่ะ แม่แบมก็ใช้อะไรก็ได้ที่ลูกซื้อมาแม่แบมจะไม่ค่อยซื้อ ค่ะแม่แบมจะไม่ได้ทาอะไรแม่แบมจะธรรมชาติค่ะ หน้าดำค่ะถ้าจริงๆอ่ะมันก็มีกะมีฝ้าเพราะว่าเราตากแดดตลอดนะคะเนาะ แม่แบมก็ไม่ค่อยจะ เก่งเรื่องแต่งตัวค่ะเราแก่แล้วด้วย แก่แล้วค่ะลูกสาวจะซื้อมาให้ สวัสดีจ้าใบหน้าแม่แบมขาวสวยดี อ๋อสวัสดีค่ะ แม่แบมมาให้กำลังใจขอบคุณค่ะ อันนี้ภาษาอังกฤษนะคะเนาะแม่แบมอ่านไม่ค่อยเป็นค่ะ อ่านไม่ได้เลย วงหรือเปล่าอ่านผิดหรือเปล่าปื้มวงนะคะเนาะอ่านไม่เป็นเลย ไม่ตกค่ะ เมื่อวานไม่ได้ตก ไม่ได้ตก2 วันแล้ว
พ่อบอบอกว่าอยากย้าย ข้างนะ
I dare you to fix me.
แต่กลัวไม่มีคนรับ ใครไม่รับไม่เป็นไรค่ะ มาอยู่ข้างนางก็ได้นะ
I'm crossing the line
นางยินดีต้อนรับนะคะ
again,
ไปชมวิว
falling on my knees.
ถนนหนทางจากประเทศแคนาดาสวยงามจากต้นไม้ข้างทางกันเลยจ้า
No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? My heart, my love, my life, the price. It's hard to fight, to fight. The My heart, my love, my life, the price is hard to find, fight the fight. There's no air left to breathe. Shine a light I can see.